หลังปีใหม่มานะฮะคนที่อยู่ในภาคใต้เนี่ยตอนนี้เดือดร้อนหนักนะฮะเพราะว่าเจอทั้งฝนเจอทั้งน้ำที่ไหลบ่าเข้ามานะฮะจากเทือกเขาตอนนี้หลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นที่นราธิวาสสุราษฎร์ธานีตรังเจอน้ำท่วมฮะ
ครับ ฮะ
หนักสุดอย่างที่ชัยยาเนี่ยตอนนี้เรียกว่าท่วมจนโรงเรียนต้องปิดการเรียนสอน
ครับล่าสุดนะครับทางผบตรก็สั่งให้ขนเรือท้องแบนไปหนึ่งร้อยลำเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเป็นการด่วนและเดี๋ยวกำหนดการนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะลงใต้ไปสำรวจที่นราธิวาสเพื่อตรวจสถานการณ์น้ำท่วมรวมไปถึงตรวจสอบงานด้านความมั่นคงประชุมกับกรอ.กลุ่มจังหวัดนี่แหละครับกำหนดการไล่เรียงแบบนี้ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้านายกกับคณะจะออกเดินทางจากดอนเมืองไปนราธิวาสแล้วไปต่อที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสประชุมงานด้านความมั่นคงที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็เป็นประธานการประชุมด้านความมั่นคงกับกรอ.กลุ่มจังหวัดด้วย
กับ กับ
ช่วงบ่ายนายกจะไปที่อำเภอระแงะไป ฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมแล้วนายกจะไปมอบถุงยังชีพกับประชาชนนะครับ หนึ่งพัน คนพบปะพูดคุยและจะเดินทางไปที่มัสยิดกลางที่ระแงะเพื่อที่จะมอบถุงยังชีพเพิ่มเติมนี่คือกำหนดการที่นายกจะไปนะครับ
ครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายตอนประมาณสักบ่าย ครึ่ง นายกกับผบตรพลเอกพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาจะร่วมกันมอบเรือท้องแบนนะครับที่วันนี้ทางผบตรสั่งการให้เตรียมไว้แล้วหนึ่งร้อยลำเตรียมจะไปช่วยเหลือโดยลำเลียงผ่านทางรถไฟไปเตรียมเอาไว้คาดว่าจะไปถึงสักประมาณเที่ยงคืนครึ่งคืนนี้
ครับ
และพรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็จะไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่นี่ก็เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีและเดี๋ยวจะบินกลับช่วงสี่โมงเย็นวันพรุ่งนี้
อืม ครับ
หลังจากที่ไปตรวจสอบนะครับตอนนี้สถานการณ์คุณนัทน้ำท่วมในภาคใต้ยังน่าห่วงอย่างที่นราธิวาสนะครับก็ยังท่วมขังหลายจุดแม้ว่าฝนจะหยุดตกกับแม่น้ำโกลกระดับน้ำจะลดลงแล้วก็ตามฮะ
ครับคือถึงแม้ว่าน้ำที่สุราษฎร์นะจะขอมาน้ำที่นราธิวาสนะครับจะคลี่คลายแต่ว่าหลายจุดนะฮะของภาคใต้อย่างที่สุราษฎร์ธานีน้ำท่วมครับตัดถนนนะครับสายเอเชียเนี่ยขาดคือไม่สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะเป็นขาขึ้นแล้วก็ขาล่องกรุงเทพกับภาคใต้นะครับทางจังหวัดเนี่ยต้องประกาศปิดการจราจรทั้งฝั่งขาขึ้นและขาล่องเนี่ยเป็นการชั่วคราวแล้วก็เตือนประชาชนในพื้นที่ด้วยบอกว่าจุดนี้แหละฮะมันมีน้ำไหลเชี่ยวถ้าจะสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องระมัดระวังดูนะจากภาพเนี่ยมันมาครึ่งล้อบางคันเนี่ย
ฮะ
น้ำมันซัดเอาแผ่นป้ายทะเบียนหายไปเลยก็มีนะฮะ โดยเฉพาะ ตั้งแต่เวลาประมาณสักบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับรถ เกือบทุกชนิดนะครับเขาบอกว่าแทบจะสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่ได้รถคันไหนโหลดเตี้ยๆมาเนี่ยนะฮะน้ำเกือบจะเข้าห้องเครื่องก็มีเหมือนกันนะครับโดยรถที่เดินทางจากภาคใต้ทางเส้นเอเชียก็จะไปสิ้นสุดที่สวนโมกขพลารามนะครับต้องเลี้ยวกลับครับแล้วไปพักรถที่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีส่วนขาที่จะล่องใต้ครับมาได้แค่สี่แยกบริเวณตำบลคันทุลีฮะอำเภอชนะท่าชนะก็ต้องหาทางเลี้ยวกลับกรุงเทพครับไม่สามารถจะลงได้นะฮะเหมือนกับตอนนี้โดนตัดขาดการจราจร
อ่า
โดยน้ำป่ายังทะลักเข้ามาท่วม สายหลักและก็สายรองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยเฉพาะเส้นทางสายรองระหว่างสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชปิดการจราจรไปแบบไม่มีกำหนดฮะ ส่วนกาญจนดิษฐ์ครับชาวบ้านตอนนี้เขายังรอเจ้าหน้าที่ครับเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าน้ำที่มันท่วมเนี่ยมันตัดขาดการสัญจรระหว่างตัวอำเภอกับการเดินทางออกไปข้างนอกคือไม่สามารถที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ได้ครับต้องรอเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วมันมีกระแสน้ำนะฮะที่มันทะลักเข้ามาเรื่อยๆจากเทือกเขาหลวงไหลบ่าเข้ามาในพื้นที่ครับ สถานที่ราชการเกือบทุกแห่งในอำเภอท่าชนะกับอำเภอไชยานะฮะตอนนี้ก็ต้องปิดให้บริการครับถูกน้ำท่วมสูงถนนในตัวตลาดไชยากับท่าชนะนะครับก็ไม่สามารถให้บริการได้การจราจรครับก็ปิดไปแบบไม่มีกำหนดเหมือนกันนะฮะตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยประมาณสักแปดสิบเซนจนถึงประมาณสักเมตรยี่สิบครับ
ครับ
ส่วนที่อำเภอท่าชนะนะครับในตัวอำเภอน้ำท่วมประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนแล้วก็ยังไปท่วมรางรถไฟฮะสถานีรถไฟท่าชนะหลายจุดนะครับก็ไม่สามารถให้บริการได้ แล้วก็มีแนวโน้มนะฮะว่าระดับน้ำจะท่วมขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากฝนยังตกต่อเนื่องรถไฟไม่สามารถแล่นผ่านได้ครับ โดยพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมที่สุราษฎร์นะฮะตอนนี้ มีทั้งหมดสิบอำเภอส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ริมภูเขาแล้วก็โรงเรียนครับถูกสั่งปิดไปกว่าห้าสิบแห่งทหารครับตอนนี้
ครับ
เร่งลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านโดยเฉพาะจุดที่มันเข้าถึงลำบากนะชาวบ้านตอนนี้เขาบอกว่าบางส่วนเป็นผู้สูงอายุนะฮะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ป่วยก็เดือดร้อนหนักเหมือนกันไม่สามารถออกจากบ้านได้คือดูเนี่ยเดินข้ามถนนปกติเนี่ย
ฮะ และน้ำไหลแรงด้วยนะฮะ
เออก็มาเชี่ยวพอสมควรนะฮะเจอทั้งน้ำท่วมเจอทั้งฝนตกเจอทั้งน้ำที่มาจากเทือกเขานะครับ
ครับ ครับส่วนที่พัทลุงก็กระทบหกอำเภอได้แก่อำเภอควนขนุนอำเภอเมืองอำเภอศรีนครินทร์อำเภอบางแก้วอำเภอเขาชัยสนอำเภอป่าพยอม คิดเป็นพื้นที่ยี่สิบตำบล หลายหมู่บ้านถนนก็ถูกตัดขาดครับชาวบ้านบางส่วนของตำบลพญาขันอำเภอเมืองตอนนี้ก็เดือดร้อนกันและจุดนี้มีรายงานผู้จมน้ำเสียชีวิตแล้วสองรายเป็นหญิงสาวอายุสิบแปด หนึ่งรายและเป็นชายสูงอายุวัยห้าสิบหกปีอีกหนึ่งรายนะครับ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็สรุปความเดือดร้อนเบื้องต้นจากสถานการณ์น้ำท่วมในตั้งแต่สองมกราคมเป็นต้นมาชาวบ้านได้รับผลกระทบสิบเอ็ดอำเภอห้าสิบสองตำบล และ กระทบเกือบ สามหมื่น หมู่บ้านนะครับก็ขออภัยครับ
ครับ
กระทบ ห้าร้อยเจ็ด หมู่บ้าน สามหมื่น ครอบครัวด้วยกันพื้นที่ทางการเกษตรตอนนี้ก็ถูกท่วมเสียหาย ขณะที่นครศรีธรรมราชน้ำก็ยังท่วมหนักเหมือนกันทำให้รถไฟไม่สามารถเดินสายได้นะครับและถ้าไปดูจุดที่ถือว่าได้รับผลกระทบเยอะทั้งที่นพิตำก็มีน้ำสูงแล้วก็ท่วมหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมามีเศษซากต้นไม้ที่ถูกน้ำป่าซัดลงมาด้วยนะครับก็เป็นมวลน้ำจากเทือกเขาหลวงนี่แหละ
ฮะแล้วก็ ตอนนี้นะฮะน้ำที่มันมาแรงนะครับคุณวิกรานทั่วดาวหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาหลวงก็แจ้งเตือนนะฮะให้ ประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำ เร่งอพยพออกจากพื้นที่ครับเนื่องจากปริมาณน้ำป่าที่มันมามากที่สุดในรอบหลายปีนะครับส่วนที่ทุ่งสงครับสถานีรถไฟนะฮะชุมทางทุ่งสงต้องปิดให้บริการครับน้ำเนี่ยเข้ามาท่วมอย่างหนักนะครับรถทุกขบวนไม่สามารถที่จะผ่านสถานีทุ่งสงได้ต้องหยุดรถเอาไว้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย น้ำป่าที่มันพัดเข้ามามันก็ไปซัดเอารถของชาวบ้านครับจมลงไปในคลองมีผู้เสียชีวิตนะครับไปสองคนชื่อว่าคุณจิราอ่อนเกตพลกับคุณเอกรินอ่อนเกตพลนะฮะเป็นสองแม่ลูกกันคือติดอยู่ในรถนะครับไม่สามารถออกมาได้
ฮะ
แล้วน้ำป่าที่เข้ามาจากเทือกเขาหลวงเนี่ยตอนนี้เข้าท่วมพื้นที่ ที่อำเภอร่อนพิบูลกับอำเภอพระพรหมฮะ ประชาชนก็ไม่สามารถสัญจรเส้นทางต่างๆได้นะฮะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเข้ามา กินพื้นที่เต็มการจราจรหมดครับต้องใช้อุปกรณ์เข้าขุดเจาะเกาะกลางถนนนะฮะที่ตอนนี้ พยายามทำให้มันกลายเป็นแนวกั้นน้ำนะฮะขวางไม่ให้น้ำเนี่ย
ครับ
มันไหลแรงมากกว่านี้นะครับส่วนที่อำเภอทุ่งสงนะฮะล่าสุดทางการไฟฟ้าตัดกระแสไฟครับเนื่องจากน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ฝนตกลงมาต่อเนื่องเกิน ยี่สิบ มิลลิเมตรทุกพื้นที่ครับก็เกรงว่าเดี๋ยวอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับอย่างน่าเป็นห่วงนะครับขณะที่จังหวัดตรังครับพันเอกทิติติถสิริรองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสาม จากค่ายเทพสตรีศรีสุนทรที่ทุ่งสงลงพื้นที่ไปนะครับช่วยเหลือแล้วก็ไปแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนพื้นที่นี้ก็ถูกท่วมครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือนต้นธันวาท่วมรอบหนึ่งต้นมกราอีกรอบหนึ่งพื้นที่อำเภอรัศดาประชาชนเดือดร้อนกันเยอะนะครับที่ตำบลคลองปางกระทบเจ็ดหมู่บ้านตำบลควนเมากระทบสิบสี่หมู่บ้านตำบลหนองบัวกระทบเก้าหมู่บ้านตำบลเขาไพรกระทบห้าหมู่บ้านที่ตำบลหนองปลืออีกเจ็ดหมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ เจ็ดพัน ครัวเรือนครับแล้วก็ท่วมพื้นที่ทางเกษตร สามพัน ไร่ด้วยกันครับ
ก็ตอนนี้นะฮะน้ำท่วมหนักก็คนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้หลายจุดนะฮะเขาบอกว่านี่คือรอบที่สองแล้ว
ครับ อืม
รอบที่แล้วก่อนปีใหม่เนี่ยก็หนักลงไปแล้วนะฮะรอบนี้มาหลังปีใหม่หนักกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้นายกลงพื้นที่นะฮะดูการรายงานก็แล้วกันนะว่าจุดไหนรัฐบาลจะเข้าไปเร่งแก้ไขเร่ง
ครับ
แก้ปัญหาให้กับชาวบ้านที่ตอนนี้ติดอยู่กับบ้านด้วยนะครับ
ครับ